ลูกฉันเป็นคนดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRN อ่านข่าว วันนี้ขอนำเสนอข่าว เปิดโพสต์แม่ตูมตามเคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกเจอดราม่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากที่นักร้องหนุ่มอีสาน ตูมตาม เดอะสตาร์ ได้เลิกลากับแฟนสาวนักแสดงญิ๋งญิ๋ง ศรุชา ที่คบหากันมานานพอสมควร และงานนี้ก็ทำเอาโซเชียลเดือดมากจริงๆ เพราะหลายคนต่างสันนิษฐานว่าเหตุการณ์เลิกลาของทั้งคู่นั้นเกิดจากลูกน้ำ ธิดารัตน์ นางงามลาว ที่เล่นละครกับหนุ่มตูมตามได้เป็นมือที่สาม แถมก่อนหน้านี้ยังมีภาพหลุดสุดสวีทที่ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยว จึงทำให้ชาวเน็ตต่างเข้าไปขุดคุ้ยข้อมูลกันมากขึ้น ล่าสุดนี้แม่ของตูมตาม คุณแม่ภาวนาเปลื้องกลาง ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวถึงลูกชาย ก่อนยืนยันว่ามั่นใจความดีปกป้องคนดี ระบุข้อความว่า เก็บเรื่องราวที่ผ่านมาพาให้คิด กว่าชีวิตจะสิ้นมีมากมาย วันที่ผ่านมีทั้งดีและทั้งร้าย เรื่องมากมายเก็บเอาไว้ให้เป็นประสบการณ์ แยกสิ่งดีเก็บเอาไว้เพื่อความสุข แยกความทุกข์เก็บเอาไว้เพื่อเรียนรู้ แยกคนชั่วคนดีที่มีอยู่ เข้ามาสู่ข้องเกี่ยวแต่ละปี เก็บคนดีเอาไว้ในความจำ เก็บคนชั่วเอาไว้สอนใจเรา แล้วจะได้ไม่โง่เขลาอยู่ซ้ำๆ ทุกๆเรื่องเป็นเพียงของวันวาน อีกยาวนานกว่าจะครบทุกวัน อนาคตคือพรุ่งนี้ยังไม่ถึง ซึ่งไม่รู้จะมีเรื่องอีกหรือไม่ เพราะไม่รู้ว่าชีวิตจะอยู่หรือไป ยังมีลมหายใจก็คงได้แต่เก็บเรื่องราว ขอบคุณน้ำใจที่มีให้ตลอดมา ขอบคุณเวลาที่กลั่นกรองหัวใจคน ฮักตั้งแต่แรกที่ยังบ่เคยได้เห็นหน้าคือแม่ ดูแลและแบ่งลมหายใจให้ร่วมใช้ ฮักและปกป้องแม้ชีวิต กะยอมแลกเพื่อลูกได้ เวลาที่ลูกบ่สบายใจแม่เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เด้อครับ ถึงแม้แม่จะเป็นเพียงแค่ชาวไร่ชาวนาบ่มีการศึกษาที่สูง แต่แม่มีจิตใจที่สูง บ่เคยชี้หน้าด่าลูกด้วยคำที่หยาบ บ่เคยเข้าข้างลูกเมื่อทำผิด จะสอนลูกทุกครั้งที่รู้ให้รู้จักผิด รู้จักผิดรู้จักถูก ถึงแม้แม่กับพ่อสอนลูกไม่ดี เด็ก ขออภัยนะคะ ถ้าแม่กับพ่อสอนลูกไม่ดี เด็กบ้านนอกกลิ่นโคลนสาบควายราคาต่ำ คงไม่มีจิตใจที่สูงรู้จักให้อภัยคนได้ขนาดนี้ แม่กับพ่อมั่นใจเสมอว่า ความดีย่อมปกป้องคนดี ฮักบ่ลา และเป็นกำลังใจเสมอครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันมาได้นะคะ วันนี้ TRN อ่านข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ข่าวต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ